ศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตำบลโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้มีมติระเบียบวาระการประชุมคณะกรรมการครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันพุธที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และสนองรับคำสั่งจังหวัดหนองบัวลำพู ฉบับที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อบังคับใช้กับแหล่งท่องเที่ยวหาดโนนยาว วัดเก่ากลางน้ำบ้านโคกใหญ่ ให้ปิดสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวทั้งสองแห่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย ในการปิดสถานที่ดังกล่าวนี้รวมไปถึงผู้ประกอบการ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเช่าห่วงยาง และการบริการอื่นๆ ในบริเวณดังกล่าวด้วย ตลอดจนงดให้มีการจัดกิจกรรมประจำปีในเทศกาลสงกรานต์ ได้แก่ งดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงวัย เทศกาลกินปลาหาดโนนยาว และกิจกรรมอื่นๆ ในการปิดแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองแห่งในครั้งนี้ เป็นการห้ามนักท่องเที่ยวไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวโดยเด็ดขาด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกใหญ่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู